เว้ย
ยั่วปะโอ้ยกูเข็ดแขว
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนล นะคะ
ชาแนลเจ้าค่ะ เฮ็ดอย่างนี้
มื้อนี้แม่ลีสิมาตำหยังซูนิลุยกิน
มันจมอยาก
อยากยัง
อยากตำซั่วปูน
ตำข้าวปุ้นพี่น้องค่ะ
จมอยากว่าอยากอยากกินซั่วปูนซั่วปูนไม่ต้องซั่วเดี๋ยวไม่ได้ตำก็เลยแต่ตำ
สิตำให้กินมันบ่มื้อนี้
แต่ตำให้ชิม
ขอเผ็ดๆนะยั่วๆ
เผ็ดเผ็ดอยู่อยู่กินเผ็ดได้อยู่บ่น้อย ยั่วๆนะคะขั้นตอนแรก ใส่บักพริกก่อนเผ็ดน้อยเผ็ดหลาย
เผ็ดหลาย
เผ็ดหลายบ่ เผ็ดหลายเบิ่งกันนะอีนี่ มันสิหลายซ้ำได้เผ็ดอยู่นี่ พ่อก็บอกพ่อเด้อ เพราะสิว่ากูเฮ็ดบาปอีกจ้า บักพริกมีแต่หน่วยแดงๆทั้งนั้นเลย ไม่เขียวนะจ๊ะ
พอแล้ว
พ่อตัวเบิดแล้ว
<laughs>
สิว่าพ่อแล้วยังเบิดละหนู เบิดแล้วก็ต้องพ่อ ขั้นตอนแรกเราต้องตำพริกให้มันยั่วๆก่อนนะคะโอ้ ตำพริกฮะ นะคะมา ตำพริกแล้วยั่วๆนะคะตำพริก ตำพริกจ้ะ ตำพริกเรียบร้อยแล้วอ่ะปรุงรสซะก่อน ขั้นตอนต่อไปก็คือน้องเขีย น้องเทศ น้องเทศน้อยโอ้ย
ว้าย
อยู่
อีห่ามึงเอ้ย
เอาอีพีบอยาก เอาต่อไป อันเทศน้อย
อยากเบิ้ลละกู
เทศน้อยจักสามหน่วยแขนแขน เทศน้อยเทศน้อย
เออคุณแม่ตอมมากินน้ำแน่นะคุณแม่ตอมเป็นยัง
อีแม่ ซิมบ่แม่ เฮ้ยแม่ เราเมื่อยเด้เราไปหาเห็ดมาให้เราแกงอะไรแล้วก็เมื่อย
บักหน้ากับบักหน้าอยู่สวนเจ้าของพี่น้อง
หน่วยบักเอฟบักอาพี่น้องขาหน่วยยังไงครับ
เดี๋ยวมือหน้าสิพาเฮ็ดคลิปเป็นเก็บบักหน้ามาสวนเนาะเนาะ
ซั่วบักนาวกินบ่
เออ
อุ้ย บ่มาบักนายสม
เออเฮ็ดปากสั่นนะสมให้นะ
เบิ่งเด้อพี่น้องขาน้ำยั่วๆบ่ต้องซื้อเด้อบักนาวนี่ น้ำแบบยั่วๆโลด
บักหน้าคุณพ่อปลูกเป็นหมากแบบดี
ดกพร้อมบ่
เฮ็ดเฮียนนี่หลายสิใหญ่ไปไว้ใส่วุ้นจังสิว่าตาย
คูดออกเว้ยบ่เฮ้ยนั่น
เออ
พ่อบ่เอาสม
ใส่เบิดโหลดเปียกกันนี่
ใช่แล้วล่ะมันจะขมเปลือก
มากมากกินเปลือกบักนาว โอ้ยอีแม่
<laughs> อะโคเรียตับลงนิดนึง โคเรียนิดนึงแล้วนะคะ อุ้ยอย่าฝ่าเอาไว้ที่หลัง <laughs> ต่อไปก็น้องตาลนิดนึงนะคะ น้องตาลนิดนึงน้องตาลนิดนึง
โอ้ยควรนิดแล้วนั่น
น้องตาลนิดเดียว
เพราะงั้นมึงจะตำกับปูนเรียกของหวาน
อลกะ อันนี้ยังเนี่ย
ปลาแดกพวี
ปลาแดกพะวี่แล้วเฮ็ดด้วยหยังก่อ
ปลาแดกอีเกีย
ปลาแดกอีเกียพะยีวีว่าปลาแดกข่อยเฮ็ดด้วยอีเกียเพิ่นว่าพะยีวีว่าพะยีวีเอาอันปลาแดกให้
ไม่โกไม่โก
ฮะเมโลโกว่าบ่
เออ
อีเกียอันพอวี่เอามาให้สี่แพ็คมื้อน่ะเนาะให้สี่แพ็คเราก็เลยมาชิม
ปลาแดกปลาร้าเขื่อนลำปาวนะคะ
คืออันลำปลาเอาบ่ พ่อบ่
ปลาสิเขื่อนน้ำเปล่าตัวเอาใส่อีกบ่นัว
โอ้ย พ่อไป
เออพอพอพอ
เออบอกเอาน้อยๆอ่ะคุเรียตับลงนิดนึง
โอ้ยน้ำตาลไหลคักใส่อีกแน่ปลาแดก
ยุยโอ้ยยับหนี
โอ้ย
ปลาแดกยังไอ้นั่นผงนวดตอนนั้น
น้ำตาลเนี่ยนั่นน่าใส่แล้วโอ้ย
อ๋ออ๋อ ห่วงหวานได้หน่อย
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยฮอดบ่แซ่บ
ใส่พอดีแล้วกูบอกกินแล้วใส่หลายหลายโอ้ยหลายพอด ผมกูแห้งโลน
อย่าว่าโลนยุยเฮียแล้ว เหลือกลางหัว แง่ว่าสันหัวหนูนั่นอือพอ ใส่พอดีกับแซ่บพอดีพี่น้องค่ะอย่าใส่หลายหลายหัวจะโอกคืออีบางคน
ค่ะ
อีหัวโอก ชิมน้ำก่อนอยู่บ่น้อย
บอแล้วแต่แล้วแต่ผู้ต่ำยังมาถาม
อย่ามาถามอย่ามาแต่งบ่เฮ็ดจังได๋สิสิได้ขายบ่ติง ขอชิม
อ๋อ คือเจ็บผักดังตอบตอบดีแท้ เป็นไง ผสม
ใส่สมอีพอก่อน
พ่อแล้ว
อย่ามันสมแห้งบ่
เออ
เลือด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 แห้ง
เลิศอีกแล้วเลิศอีกแล้ว
ให้พี่น้องเบิ่งน้ำมันซะก่อน เห็นอยู่บ่
บ่เห็น
เบิ่งความยั่ว เอ้ยบ่ได้กินเขาบอกรถว่าจะตาย ปาดเฉดเนาะเฮ้ยเนาะ อุ้ยยุยบาดมือกูได้บ่ได้บาดมือมึง อย่ามาเออเลย บอกเลยว่ายั่วนะ อีกนิดหน่อยเนาะ ขนบักนาวไม่รีลูก
ปวดขี้ว่ะ
ปวดกี ว่าเขาจะได้ใส่อีกได้นี่
ใส่ยัง
ผู้อื่นมากกับอยากอยากน้ำฉันอยู่ได้นี่
บอบอ ไม่ไปอยากดอก
อยากอยู่
เป็นบ้าวันนั้น
ยุ้ย
เฮ้ย ป้าแดกเพิ่นแดงดีๆนะอ้ายเข้าตา
ข้างซ้ายหรือข้างขวา เข่าอยู่บ่
เข้านิดหน่อย
เข่านิดหน่อยเอาอีกข้างหนึ่งบ่
โอ้ยเปียกมึง
<laughs> บ่กูถามว่ามันจะเอาเข่าอีกข้างหนึ่งได้บ่ อะ บ่ซีมหลายใหญ่ห้างพี่น้องขาเฮ็ดหน่อยกระแซบหน่อยเฮ็ดหลายกระแซบหลายเฮ็ดหลายก็มีคนมากินน้ำเฮาหลายย่านได้เปิดร้าน เอาหนี เอาออก ให้เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่ยั่วบัดนี้ เว้ย
ยั่วปะ โอ้ยกูเข็ดแขว
เอาให้เพิ่นเห็นเนาะอีนี่ โอ้ย
แม่แม่อยากกินมะกะถินอ่อน
แจ๋
นั่นนั่นนั่น เอาหน่วยอ่อนๆ
เฮ้ย
อยากกินบักกะถินอ่อนพี่น้องบักกะถินกะหาเก็บเอาอยู่สวนนี่แหละอย่าไปเอาไก่
งูอยู่บ่นี่ เอาอ่อนหรือเอาแก่
งูบ่อยู่ขาคือไล่ทำไทย
ย้อย
อ่อน
ให้มันหากินง่ายเนาะ
โอ้ยมึงอย่าเอาเพราะกระเทินคือมึงเด้อ
แนว ก็นี่เดี๋ยวอ่อนด้วย
เอาอ่อน
ก็อ่อนนี่แหละนี่
ไปล่างพุ่น พุ่นพุ่น
ลงให้หน้าได้อยู่บ่
โอ้ย ยี่ต่ำขอบคุณพี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ยั่ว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 ฝีมือสาวเมลี่นะคะ ยั่วของเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง ยั่วของเพิ่นอยู่เด้
ยั่วเป็นตาแซ่บบ่
แมน
อย่ามาตั้งต่ำขอบปุ่นยั่วเด้อกูกะยั่ว
มึงน่ะบ่ได้ยั่ว
กูกะยั่ว เฮ้ย น้ำไปใส่ก็มีแต่แนวกินพี่น้องค่ะ
เบิ่งมักกะถินพ่อกระเทินคือจากของครับ
บ่ได้พ่อกระเทินยุ่ยนี่มันก็สิมีแบบพอกระเทินและไม่พอกระเทินหนู มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ละ
เออมันจอด กินเข้าไปตายเบี้ยอยู่วะนี่
บ่เบียร์เด้อหนู นี่พักอยู่ยั่วพี่น้องค่ะพักก็มีเต็มเลยบักทั่ว
เออแซ่บ
เอ้ยดีใจแซ่บอีหลีอยู่บ่
แซ่บอีเหลีย
ไปตาเปิดด้านอะไรอยู่บ่เฮ้ย
แซ่บอีเหลีย
เว้าดีๆเออ
แซ่บอีเหลีย
ให้กูได้ดีใจแน่เถอะเว้ย
แซ่บแซ่บอีหลี
เห็นจมอยากจมแขกจมค้อนอยู่ว่าอยากอยากซัวอยากซัวจัดให้สิคะ เออ บักแตงกับมีพี่น้อง
กินข้าวปุ้นต้องใส่มือกินเด้อพี่น้องเด้อ
มันจังหลด
อืม
คนบักนาวไม่รีลูก
ไปกี่บ่
โอ้ย เบิ่งเจ้าพี่น้อง เอาอยู่บอกตัว ขออนุญาตใส่มือนะคะ
กูถามแนวถั่วแบงมาอย่าง
อืมเอามาห้องเปล่า อืม
มาแล้วค่ะอาจารย์
อาจารย์ขามานะคะ อาจารย์เพิ่นก็มาจอบเบิ่งไม่รี
เออ ที่ได้ผัวเป็นคอนไหวบ่
เพิ่นบ่เห็นหน้าด้วยอืม แซ่บก็ตำกระปุ่นกับไม่รีเด้อพี่น้อง
มองได้
อืม อืม อืม
ไม่เอา
อืม นี่บ่อยากก็อยาก
เบิ่งพี่น้อง
หลวงยัง แม่นอียุยแซ่บหรือไม่รีแซ่บเอง
แซ่บเยอะ
มันก็แซ่บกว่าอีกเนี่ย
แซ่บ
อืม
อ๋อ อีหยังคือไรอาบน้ำมาบ่หรือจังได
น้ำแร่แช่น้ำนมไม่ได้ไหล อืม อืม อร่อยแห้ง พอดีกินบ่เฮ้ยมันจุ่มข้าวบ่
อืม
พอดีกินบ่
พอดีกิน มาเด้อค่ะมาเด้อ
มาเด้อพี่จ๋าพี่แฟนในอนาคต
อืม
พี่รู้มาเด้อไหม ยั่วเด้อ
บ่ฮู้ว่าอันเบิด ไม่เลยว่าหันป่ามันเจ็บป่าให้เราเบิ่ง
เบิดแล้ว
มากระทินกันอ้อนเอาอ้อนพวกอันแก่กับแก่พ่อกระเทินจะมันมึงเอามากคือเจ้าของค่ะ
ยุย มันพอดีกินอยู่หนูนั่นมากเจ๊
นี่เดี๋ยวมากงามๆก็มีคือบอกพ่วงนี่
มันเอาแบบอ่อนไงพี่อืมมันจะกินแบบอ่อนแล้วมันก็มาติว่าพอกระเทินน่ะ
คุณเดชต้นหลังอีพ่อ พูด ตัวอะไรหลังอีพ่อตัวตัวอยู่เอาอยู่เอาใหม่
อืม
เบิ่งไหนมันในอีเมลอี
เออให้ที่ไหนกูกับบ้าคักดอกกูสวน
แต่ตัวอาหาร
มึงมาได้งาม
เป็นอะไรบ้านอาหารนี่
นี่จังสิพอได้กินนี่
กับพอดีกับกูเอามายุย
มึงบังแน่อีแม่พ่อกระเทินพ่อกระเทินครับ
มันก็กินได้บ่
กินนี่ล่ะมึงเหนียว
เมื่อกูแกกินมันจะพ่อกระเทินอะไรยุยมึงหันอ่ะพ่อกระเทิน
กินจังได แกได้ยอดหรอมึง
มึงหันมันพ่อกระเทิน
มึงเหรอพ่อกระเทินอีห่ามึง
หัวปอดมึงเห็นพ่อกระเทินมึงจะมาว่ากระถินกูพ่อกระเทินได้ยังไงล่ะ มึงก็เบิ่งกูแก่ได้ผลแก่ได้ว่าสันตีกันกวักน่ะฮะ
เพื่อว่า
กูบ่มักกินผักกระถินซื่อๆเด้อ นี่มาเถียงกูเฮ็ดหยังล่ะนี่มันสิพักกระท้อนแต่ละพี่น้องขาเบิ่งจ้ะล่ะพี่ออกก็เต็มมันหมักเต็มฟูเต็มเต็มหยังก็เต็มฝักเอออืม อืม หัวปอดอยากให้ผัวไปเอามาให้ตะแตก เว้าหาเว้าเสียบบักผัวก็ดีดีดอก เมียอันผัวหาบเมียค้อนใจกันโลด
มึงเอามามันก็กระเทือน
โอ้ยตังมึงมีตาดอก
นั่น
อืม
หลายต้นอยู่
คันเด็ไปน้ำกันน่ะลงห้องอ่างลางอ่างลางไปน้ำกันโลด
บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังแซ่บแซ่บก็เบิ่งได้ไหมแต่ผู้ชายคือแบบให้เราเราพูดเถอะ
นั่น กับผู้ชายเนาะมาโอ้ย
อ่า
กำปั้นหลอนๆกูวิ่งใส่หน่วยตาขุมหลุมๆมึงได้เนี่ย กูหูอยู่ดอกว่าอยากน้ำตุกุลอ่ะแม่แม่
กินมากับกินเนี่ยค่ะก็บอกใกล้ๆกันเนาะ
ไปบอกกับ
เป็นยังอยู่
ไปบอกกับลูก
อืมแม่
ไปบอกลูกเด้อบ้านนี้ลูกให้เด้อ
นี่ไม่หายยัง
จังเลย
ลูกตากระติดกดอ่อนตอนแล้วมือเนี่ย เฮ้ยอยู่ แซ่บด้วย
อะไร แซ่บ
น้อย มึงบอกบาดนึงฝุ่นกูฟงตกฝุ่นให้หน้าฝุ่น
เดี๋ยวรถไป เปลี่ยนก่อน
ไปไปเอ็นใส่ไปเอาไปเอาไปรถไปเพื่อน
แม่รถไปไว้กัน
อืมแซ่บครับ
เราแวะมาเรียนน้ำด่วน
สิไปใส่ต่อ
อันนี้
เอารถไปไว้ เอาแล้วงานอะไรเดี๋ยวนี้
อันนี้กูเปียกอันน้ำแรกกูหรือว่าเปียกบักต้อมจีจะกูหันคือเปียกเข้าใจ
น้ำแร่มึงน่ะ
เอาบ่
แซ่บอยู่แม่
อื้อ
<laughs>
ฮึ
มึงเป็นหยัง
เหม็นขี้ในปากมึง
<laughs> ในปากมึงตีอีสัตว์
อย่ากิน อย่ากินถ้าตำบักอันนี้ตำข้าวปุ้นเนี่ย
<laughs> ไปหยัง
เหม็นว่าแต่เหม็นคือขี้นี่กูเหม็น แล้วมากระหือกลาพักกันกินเขาว่าเรื่องกี่เรื่องตัวที่ว่า
เออ กินข้าวก็เว่าเรื่องกี่
ตอนนี้เขากับบักกี่เดียดดอกพี่น้อง
เตะถิ่มกับป้าขี่พุ่น นะ
กินบักแซ่บบ่ แซ่บอยู่ มึงกับปุ่นกิโลนึงกับเบิดแล้วเนี่ยฮอดบ่นี่ ฮอด กูหูว่ามึงแซ่บเอ้ยกินไม่ใหญ่
บัง บ่แซ่บปานใดดอก
แซ่บไหมกูแน่
ครับครับ
อืม
เห็นแบบผัวกูมันหมากกะถินแกหมากกะถินบ่ดีนี่เขาเอิ้น
อันนี้บอกพอดีเหรอ
เออ
อ่อนพอดีแก่ใช่ไหม
อ่อนพอดีนั่น อันนี้มันอ่อนโพด
อันกูมาเลยแบบ อ่อนโพดตัวแห้งแซ่บ
มันขม อันแก่กับแก่บ่กระเทิน
ไม่อย่างดีดอกคุณยุ้ยมันใกล้จะผัวมันกูฉุน
ดีอยู่หม่องตำแซ่บนี่ล่ะ
เออใครแน่อยู่สัน อุ้ยเลิศ
แม่แม่นำสิไปบ่ล่ะติ
ย่างอยู่ไหนไปกินไหมลูกไปเอาไหมไปเส้นน้ำโคกน่ะโอ้ยไปเส้นน้ำแข็ง
ไม่นานนะแก้วนึง
นะ จำอีกบ่เฮ้ย
อืม
จับไปเลย หรือว่าเขาหิวข้าวบ่ ไปแดกแล้วพอดีเนาะ
อืม
ใส่หลายปานนั้นเชื่อว่าสิเข้มบ่เข้ม พอดีไง แม่แม่ เป็นไง มึงเอาเมียมึงเนี่ย
บอกก็บัน ไม่ตายบอกก็บอกเพิ่น เอาเบิดล่ะ
น่าจับไปอยู่เลย
เสียใจเด้อ
มามาชิมน้ำมา
น้ำบ่ล่ะ
ซิมจะเลยเนี่ย
หืม
ซิมเบิ้งเนี่ย
ปลาแดกพอวี่บ่เนี่ย
อืม
นอดีวะนอวะ
แซ่บเลย นัวนัวบ่บ่พวกกูแซ่บบักหลายลงหันบ่เข้ม แซ่บ
ปลาแดกหยังปลาแดกอึ่งบ่
ปลาแดกอึ่งอีหยังไงว่าปลาแดกอันอีหยังก็ปลาแดกอีเกียเมโยโกบา
อีเกีย
เอาแซ่บไปเฮ้ยมึงซิมเบิ่ง
มึงมึงเฮ็ดขายดิล่ะ
ปลาแดกหยัง
ปลาแดกกบหมดแล้ว
เดี๋ยวเลี้ยงลูกกูมันใหญ่แล้วก่อน เอากบมาลองเฮ็ดเบิ่งบ่เฮ้ย
เอาปลาแดกอึ่งยังมีเนาะปลาแดกกบไปเฮ็ดเรื่องมึงก็ได้
คุณนะครับ
แบนแบนจากของเนาะเฮ็ดนั่งกระจองใช่ไหม
เอ้ยยุ้ยโอ้ยตอม
อืมเนี่ย
อืม
แบนจากของเนาะขายดีด้วย
ยังประเดี๋ยวบอกทั้งผัวทั้งเมีย
ปลาแดกกบ
อืมนะ
กินอะไรพี่น้อง
เขาจะซิมอยู่ดอกที่แรกกัน
โอเคพี่น้องค่ะ
เป็นยังไงเนี่ย
มื้อนี้ตำข้าวปุ้นยั่วๆบดๆผู้ใดอยากก็ไปตำกินฝีมือเมรี่วันนี้อร่อยนะคะ
ยั่วนะ
เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาไปเก็บอ่ำหมักนาวมาสัวสู้กิน
หืม
สัวบักนาวเคยกินอยู่บ่สัวบักนาว
อืมส่วนหมักนาวเนาะ
เคยเคย
อย่าว่าเถอะ
เคยกิน
ผู้ใดบ่เคยกินสัวบักนาวถ่าเบิ่งพี่น้องค่ะ
อีพีต่อไปนะคะเจอกันค่ะเอาไว้ซ้ำนี่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มาแล้วเดี๋ยวนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
เอาแจมเนาะ